ขี่ธรรมดาเราไม่ขี่สำหรับเจ้าคันนี้มีเพื่อเอาไว้ขิง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมอีกแล้วกับธันวา Official นะครับ วันนี้เรามี Triumph Rocket สาม อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บอกเลยว่าในตลาดมือสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พูดเลยว่าหนึ่งเดียวในไทยนะครับ ที่มีอยู่ในตลาดมือสองจะเป็นปี ยี่สิบ นะครับ สีนี้ Rocket สาม อาร์ มีคันนี้คันเดียวเลยนะครับ เท่าที่หาดูนะนะครับ ไม่รู้คันอื่นมีอีกไหมนะครับ แต่ว่าเจ้าคันนี้มาแล้วมาให้ชมนะครับ คันนี้วิ่ง ห้าพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวส่วนอื่นๆนะฮะ นี่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบแปด โลเท่านั้นนะครับนะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สาม สูบเรียงนะครับผมนะฮะระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็มีเหมือนมี oil cooler ด้วยนะครับยางหน้านะครับให้มาเป็นไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนยางหลังนะครับให้มาเป็นโคตรใหญ่นะใหญ่กว่านี้ก็ รถสิบล้อแล้วนะครับ ไซส์ สองร้อยสี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับสวิงอาร์มเดี่ยวนะครับ แบบ เอ่อเขาเรียกว่า แบบเพลาขับนะมาดูฝั่งนี้ครับผมจะเป็นเพลาขับนะฮะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ขี่ธรรมดาโลกไม่จำนะครับ มีเอาไว้ขิงเท่านั้นนะฮะ ส่วนถังน้ำมันนะครับ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะครับ ก็จุได้อยู่ประมาณ สิบแปด ลิตรนะครับนะฮะมันจะมีตรงส่วนส่วนช่วงโค้งนะมันจะเว้านะครับ มันก็จะทำให้ปริมาณของถังนะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ แล้วก็ เห็นอย่างนี้นะครับสองคอฝั่งสองฝั่งนะไม่ใช่หกสูบนะครับจะเป็นสามสูบนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคอไอเสียนะส่วนฝั่งนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคอไอดีนะครับ ตัวเก่าผมไม่แน่ใจว่าให้ Quick Shifter มาไหมนะครับ ตัวปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีมาให้เรียบร้อย Quick Shifter นะครับ ก็ในส่วนของ คลัตช์นะครับ ให้มาเป็นคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับ แบบเดียวกับเบรกนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นของ Brembo นะครับ ติดรถนะครับมาให้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตัวนี้ต้องกำคลัตช์สตาร์ทนะครับผม เรามาฟังเสียงนะครับสามสูบนะมันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงเร่งเครื่องฮะ คือบอกเลยว่าบิดทีนะครับ มันจะเอียงข้างมาข้างข้างซ้ายข้างนึงเลยนะครับผมแบบบิดทีปุ๊บเหวี่ยงรถ มีการเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักรถนะครับ ไม่รวมของเหลวนะครับสองร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ พอรวมของเหลวนะครับ น้ำมันนะครับ เข้าไปก็จะอยู่ประมาณสามร้อยกิโลนะครับผม แล้วก็แรงม้าสูงสุดตัวนี้ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะครับ มาที่ หกพัน รอบนะครับ แรงบิดสูงสุดนะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ มาที่ สี่พัน รอบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถรอบต่ำนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะครับ ก็มันรอบต่ำเนาะ มันก็อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณเฉลี่ย สิบห้า สิบแปด โลลิตรขึ้นไปนะครับนะเดี๋ยวมาลองดูส่วนสูง ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เท่ากันทุกคลิปนะครับทำให้การขับขี่นะผมว่า control ค่อนข้างง่ายนะครับ ส้นเท้านะครับอุ้งเท้าทั้งสองข้าง เต็มเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องสไลด์ก้นช่วยเลย แต่ถ้าใครอาจจะต่ำกว่านี้นะครับ ซึ่งเบาะมันจะค่อนข้างข้างกว้างนิดนึงทำให้ขาเราฉีกนะครับ มันก็จะต้องสไลด์ก้นนะครับ แต่พอมาคร่อมแล้วมันก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับ ใครบอกว่าเอารถไม่ไหวนะครับ รถมีไว้ขี่นะครับ ไม่ได้มีไว้เข็นนะฮะไม่ได้มีไว้ยกนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ใครหาอยู่นะครับบอกเลยร้านเราตั้งอยู่วงเวียนพระรามห้านะครับ สภาพนี้มีปี๊บ กล่องข้างนะครับตรงรุ่นมาให้เรียบร้อยแต่งท้ายสั้นนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ส่วนอื่นๆเดิมนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับราคาหน้าร้านเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผ่อนอยู่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ฮะหมดเวลาของธันวา Official ลงแล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้านะผมเราจะพาทุกท่านไปรีวิวรถคันไหนกันอีกนะครับรถรุ่นไหนกันอีกรีวิวอะไรกันอีกนะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ
Only you, only you, only you, like something. Only you, only you, only you, like something. Only you, only you, only you, like something. Only you, only you, only you, only.